สวัสดีทุกท่านครับ ผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันพุธที่ 12 เมษายน 66 วันนี้ทนายอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปที่โรงแรมป่าตองเบฮิล เพราะว่ามีกิจกรรมต่อเนื่อง ในเทศกาลสงกรานต์จนถึงปลายเดือนเลยนะครับ จะมีการแสดงดนตรี แล้วก็ มีตะกร้อ สองคนนะครับเตะกันไปเตะกันมา ซึ่งมีเงินรางวัลถึง 400,000 บาท ซึ่งเป็นเงินรางวัลที่ รู้สึกจะสูงที่สุดในประเทศไทยที่เคยจัดมาเลยนะครับ ทาง บริษัทก็ทุ่มเงิน เพื่อให้เป็นการส่งเสริมกีฬาไทย น่าจะมีคนมาเที่ยวมาชมเยอะ วันนี้ทนายก็อยากจะมาพูดถึงที่เมื่อวานนี้ทนายได้ออกคลิป ไปโต้กับ คนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ทนายก็อาจจะต้องแรงนิดนึง เพราะว่าถามว่าอยู่ดีๆเนี่ย มีคนมาโจมตีทนายเรื่องที่มันไม่มีมูล แล้วก็ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย ซึ่งปกติทนายกับเขาก็ไม่เคยมี connection หรือไม่เคยมีอะไรกันมาก่อน นะครับ แล้วตอนที่เขาโดนอีกคนหนึ่งด่าแม่เนี่ยทนายก็ยังเคยไปเห็นใจเขานะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก็ไม่รู้ เขาไปรับข้อมูลจากใครมาก็ มาโจมตีทนายแล้วมันไปเรื่องที่เกี่ยวกับข้องกับเงิน แล้วมันไม่มีมูลนะครับ คือสำคัญที่สุดมันไม่มีมูล และทนายก็ไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับเขา และแถมยังมองเขาดีมาก่อน แต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็ต้องเป็นไป วันนี้ทนายนะครับ ก็ติดต่อไปยังป้าต้อย บอกว่าป้าต้อยทำไมเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ทำไมป้าต้อยส่งสลิปแล้วก็ปิดปิดบังบังแล้วก็ไปให้ กับใครก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่า ป้าต้อยเองเนี่ยมีผลประโยชน์ แล้วก็เหมือนกับงุบงิบเงินแล้วมาให้ทนายส่วนหนึ่ง 4,000 เหรียญ แล้วก็ไปให้เหมือนกับอีกคนหนึ่งที่สวีเดนอีก 4,000 เหรียญ ป้าต้อยก็เลยขอโทษว่าป้าต้อยเนี่ยคงจะหยิบสลิปผิด สลิปใบโอนเงินผิดมา เพราะป้าต้อยแกรู้อยู่นะแกก็ไม่ค่อยละเอียดนัก นะครับแล้วภาษาอังกฤษแกก็โอเคพูดได้นะอยู่อเมริกานาน แล้วก็ แกก็ไม่ได้ดูละเอียดนะเอาพูดง่ายๆนะครับ ส่วนภาษาไทยเองเนี่ยจริงๆนะทนายเป็นคนสอนป้าต้อยมา2 ปีเศษตั้งแต่รู้จักกันใหม่ๆนี่ป้าต้อยพูด กับหัวกับหางพูดจับประโยคฟังยากนะครับ แต่หลังจากที่ทนายได้คุยกับป้าต้อยเกือบทุกวันเนี่ยนะครับทุกวัน แกก็ใช้ภาษาไทยได้ดีขึ้นและแกก็ขอโทษและพร้อมกับ ส่งสลิปโอนเงินเนี่ยนะครับซึ่งสลิปอันนั้นจะบอกวันที่เขียนเลยนะครับ 6/7 22/22 2022 นะครับแต่ถ้าแปลเป็น แบบไทยก็คือวันที่ 7 เดือน 6 เดือน 6 ก็มิถุนา 2565 ผู้ส่งแกขอปิดชื่อนะครับเพราะแกไม่อยากจะมีปัญหาแต่ผู้รับก็คือนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลก็คือทนายเงินที่โอนมาก็คือ500เหรียญนะครับ500เหรียญเข้าธนาคารกรุงไทย ซึ่งตรงเนี้ย มันก็กลายเป็นว่า ไปแปลแล้วก็ไปขยายแล้วก็ไป พูดกันเป็นลักษณะของ 4,000 นะครับแล้วก็ไปข้องเกี่ยวกับเหมือนกับ ช่วงนั้นเนี่ยป้าต้อย กับไอ้นางเนี่ยไอ้นางเปิดรับบริจาคและไอ้ป้าต้อยรวบรวมเงินแล้วก็เหมือนกับขโมยเงินที่จะไปช่วยลุงพลเนี่ย แรกๆนะครับมันก็กลายเป็นว่า ผิดหมด แล้วมันก็ทำให้ทนายนี่รู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งๆที่คนเราไม่เคยเป็นศัตรูกัน มันควรจะสอบถามกันให้ ชัดเจนนิดนึงและยิ่งไม่ชัดเจนนะสลิปที่เขาได้มาเนี่ยป้าต้อยแกก็ไปปิดนู่นปิดนี่อะไรแกตามนิสัยของแกเนี่ยก็กลายเป็นว่ายังไม่ชัดเจนแล้วก็มาขยายเป็นตัวทนายแน่นอนใครๆก็บอกว่า ทนาย คือทนายไปถามหลายคนแล้วว่าควรจะชี้แจงไหมทุกคนก็บอกว่าถ้าทนายอยู่เฉยๆก็ทนายว่าทนายมีการรับเงินจากที่ไม่ชอบ เห็นไหมดังนั้นทนายก็ต้องไปชี้แจง แต่การชี้แจงเนี่ยถามว่ามันก็ธรรมชาติแหละครับเมื่อใครเนี่ยอยู่ดีๆโดนโจมตีโดนให้ร้ายทั้งที่ไม่มีมูลมันก็ ต้องเอากลับแบบสะสมอ่ะเอาพูดง่ายๆจะไปตอบแบบน้อมแนมน้อมแนมน้อมแนม มันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ใช่มันเหมือนทุกคนนะครับ ถ้าอยู่ดีๆใครมารังแกเราแล้วก็จะไปโต้กลับเขาแบบน้อมแนมก็อย่าไปโต้กลับเลยก็ต้องธรรมดาคุณแรงมาผมก็ต้องแรงไป และโดยเฉพาะในกรณีที่เราไม่ผิด ดังนั้นนะครับวันนี้นะทนายก็ได้คลิปนะครับได้เขาเรียกอะไรได้ใบสลิปโอนเงินส่งมาจากป้าต้อยที่อเมริกานะครับ แล้วก็ในนั้นน่ะทนายก็เลยเอามาเป็นหัวข้อหัวปกนะทนายก็ทำไม่เป็นนะครับก็ทำได้เท่าที่ทำอย่างนั้นน่ะ เพราะว่า เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ คือ ทำ YouTube ก็คือฝึกเองแล้วทำเองตัดต่อแล้วไม่เป็นครับทำหน้าปกได้แค่นั้นแล้วก็พูดแล้วก็ตัดเสียงอะไรก็ไม่เป็นพูดได้แค่ไหนก็แค่นั้น นะครับเพียงแต่จะคอยดูเวลาว่าให้มันอยู่ในช่วงประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับ นับแต่วันนี้ไปนะครับทนายก็ขอร้องนะครับถ้าใครได้ข้อมูลเกี่ยวกับทนายมานะครับ ถ้าไม่ได้ชัดเจนนะครับถึงจะชัดเจนก็ต้องตรวจดูว่ามันถูกต้องมันจริงไหมมันของจริงของปลอมไหม นะครับก่อนที่จะมา พูดให้ทนายเสียหาย เพราะ ยิ่งเกี่ยวกับสถานภาพทางสังคมด้วยนะครับ ซึ่งทนายถือว่า ปัจจุบันนี้อายุก็สูงวัยนะครับตำแหน่งหน้าที่นะครับตำแหน่งหน้าที่อยู่ที่นี่เนี่ย ฝรั่งยังต้องยกมือไหว้เลยนะครับ เจอฝรั่งเนี่ย10 คนยกมือไหว้ทนาย8 คน เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรู้ว่าตำแหน่งหน้าที่ของทนายเนี่ย มันมีระดับ แล้ว เดี๋ยวคุยก็หาว่าคุยนะครับ มีทั้งการเดินทางฟรีที่พักฟรีมีรถประจำตำแหน่งทานข้าวฟรีนะครับก็คือ จะฟรีทั้งวันก็ได้ทุกอย่าง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือสิ่งที่ทนาย สร้างมาทั้งชีวิตก็คือเครดิต ในความรู้ความสามารถที่เล่าเรียนมาแล้วก็ได้รับความไว้วางใจให้มาอยู่ตำแหน่งนี้ ที่มีหน้ามีตามีศักดิ์ศรี แต่อยู่ดีๆเนี่ย ถ้าใครมาด้อยหรือมาโจมตีทนายในเรื่องแบบ เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่รู้จริงเนี่ยนะครับ มันก็ธรรมชาติแต่ถ้าโจมตีทนายในเรื่อง พฤติกรรมแบบอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ศักดิ์ศรีของทนายนี่นะครับ มันก็ยังโอเคทนายก็บางทีเราก็มองผ่านไปเพราะเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับว่ามาโจมตีทนายในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับ วิชาชีพหรือหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวกับผลประโยชน์ เพราะทนายยืนมาตลอดตั้งแต่เรื่องลุงพลนะครับ จนปัจจุบันนี้3 ปีฝ่าหนึ่งทุกท่านจะเห็นว่าทนายไม่เคยย้ายข้าง2ทนายจะทำเฉพาะคลิปในเรื่องข้อกฎหมาย3ทนายก็ไม่เคยไปโจมตีใคร แต่ทนายก็ไม่ชอบที่จะให้ใครมาโจมตี แต่ถ้าว่าเอาทนายก็สรุปนะครับถ้าไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นกับทนายอีก ทนายก็จะไม่ไปยุ่งกับใครอีกแต่ถ้าว่าทนายโดนอีกทนายก็จะออกมาโต้ แต่มีอยู่อันนึงนะครับทนายจะสื่อไปถึง คนที่เขาเรียกว่า ยังให้เกียรตินะครับเพราะทนายอยู่ในเกี่ยวกับสมาคมเกี่ยวกับศาสนาเอาเรียกว่ายังให้เกียรติว่าเป็นพระ นะครับ ท่านอย่าเอาทนายเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ สิ่งที่ท่านมาพูดเนี่ย มันไม่เหมาะสม ในเรื่อง ที่ดึงทนายเข้าไป นะครับซึ่งบางคนเนี่ยเขาฟังแล้วเนี่ยเขาก็จะมองว่าทนายไม่ดี อย่าลืมนะครับท่านจะพูดเรื่องจริง ที่บอกว่าไปคุยกับลุงพล จะให้ ทนายไปเป็นทนายของลุงพลเมื่อตอนนู้นอ่ะอันนี้ทนายยอมรับว่าท่านพูดเรื่องจริง แต่ การที่ท่านพูดไปอย่างนี้ว่าลุงพลไม่เอาทนายเนี่ยโอเคคนก็เขาไม่เข้าใจว่า ลุงพลเนี่ยก็เกลียดทนายก็จริงครับทนายยอมรับช่วงนั้นนะครับ เพราะว่ามีกลุ่มบุคคลกลุ่มตอนนี้ที่แยกออกไปอยู่กลุ่มนั้นแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็คนใกล้ชิดลุงพล บางคนนะครับ คอยไปให้ร้ายทนายกับลุงพล กับป้าแตนเพื่ออะไรนะครับ กลัวว่าทนายจะไปแย่งคดีก็เลย ขบวนการทำลายทนายเนี่ย ตั้งแต่ทนายมีบทบาทมาแล้วทั้งที่ ไม่ได้เรื่องจริง นะครับไม่ได้เรื่องจริง แต่ทนายกับลุงพลก็ไม่เคยเคลียร์กันประเด็นนี้เพราะถือว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่เพราะลุงพลเขาก็ไม่เคยมาทำอะไรหรือมาพูดให้ทนายได้รับความเสียหาย ทนายก็ไม่เคยไปพูดที่กระทำให้ลุงพลได้รับความเสียหายแต่รู้อยู่แก่ใจว่า พวกขบวนการพวกเนี้ย ที่กีดกันทนายเพื่อจะไม่ให้เข้าไปช่วยคดีลุงพลเนี่ย มันพยายามทำลายทนายมาหลายปี แต่ดีที่ทนายก็ไม่สนใจเพราะถือว่า ลุงพลได้รับข้อมูลผิด ลุงพลได้รับความผิดเราว่าไม่ว่าลุงพลแต่เพราะลุงพลแกก็ไม่เคยมาแสดงว่าแกไม่ชอบทนายก็ต่างคนก็ต่าง อยู่กันทนายก็รู้ว่าลุงพล มีคนไปให้ร้ายทนายกับลุงพลและลุงพลก็รับข้อมูลผิดเพราะฉะนั้น ย่อมเป็นธรรมชาติครับซึ่งในช่วงนั้นน่ะลุงพลก็ต้องไม่ชอบทนายก็เป็นธรรมชาติ แต่ณวันนี้นะครับณวันนี้เวลาที่มันพิสูจน์มาไว้ว่า ใครจะไปให้ร้ายทนายกับลุงพลไม่ว่าจะให้ร้ายแบบยังไงก็แล้วแต่ ลุงพลก็รู้อยู่ว่าทนายไม่เคย ไปออกสื่อ ไปทำคลิปหรือไปทำอะไรที่เป็นการให้ร้ายลุงพลหรือเป็นการโจมตีลุงพล ทนายก็ยังเป็นจุดยืนอยู่ว่าลุงพลเนี่ยไม่ผิดยิ่งป้าแตนก็ยิ่งไม่ผิด นะครับ แล้วทนายก็เป็นคนออกยูทูบเบอร์คนแรกเลยนะครับรู้สึกเดือนกรกฎาคม ปี 63 วันนั้นขับรถอยู่จำได้ช่วงโควิดแรงๆใหม่ๆว่าลุงพลไม่ผิดหลังจากนั้นทนายก็ไม่ได้ทำ YouTube อีกมาทำเขียนเป็น Facebook จนมาทำ YouTube เมื่อสิงหาปีที่ผ่านมาแค่นั้นเองเนื่องจากมีการร้องขอมาจาก หลายๆท่าน นะครับที่สูงวัยแล้วไม่สะดวกที่จะไปอ่าน ดังนั้นนี่นะครับ ถ้าทุกคนเป็นแบบทนายทุกคนเป็นแบบลุงพลนะครับฟัง แล้วเราไม่ ฟังไว้นะ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าไปฟังแล้วก็กลายเป็นว่า มาทะเลาะกันตามที่เขายุยง นะครับตามที่เขายุยง ทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่อไปนี้ใครไปฟังใครยุยงที่จะมาเล่นงานทนาย นะครับไปสืบหาคนรอบๆดูเลยว่าใครจะเชื่อมถึงทนายได้แล้วก็มาคุยกันแล้วท่านก็จะรู้ว่า ไม่มีเหตุผลอะไรที่ทนายจะต้องไป โจมตีพวกเรา ทนายนี่เป็นฝ่ายประสานงานประนีประนอมมากที่สุดแล้วนะครับ ประนีประนอมมากที่สุด ไอ้ที่จะไปอวดเก่งหรือจะไปทำให้เกิดความแตกแยกนี่ไม่เคยอยู่ในวิสัยของทนาย ดูบุคลิกของทนายดูการแสดงของทนาย นะครับ ทุกคนก็น่าจะมองออก แล้วก็มองแล้วว่าทนายก็ ทำ เรื่องของลุงพลก็ได้ไม่ทำก็ได้ที่ทำเพราะว่ายังเพื่อความยุติธรรม เรียกร้องมาเพื่อต่อสู้กับลุงพลให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยหลุดคดีนี้ให้ได้ แค่นี้เอง ทนายก็พูดแล้วทนายก็ไม่ได้ไปเป็นเพื่อนไปเป็น FC ของลุงพลเพราะ ยิ่งขนาดที่ไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดคนมันยัง โจมตีเลยนะแต่ถ้ายิ่งเข้าไปใกล้ชิดนั่นจะเหลือเหรอและยิ่งคนเรามันใกล้ชิดกันมันมีโอกาสพลาด ก็ถือว่าอยู่กันแบบนี้ช่วยกันไปเราก็ช่วยเขาเขาก็ เฉยๆใครไปให้ร้ายทนายกับเขาเขาก็เฉยๆก็แค่นี้ก็ทนายก็พอใจแล้วครับ แค่นี้ก็พอใจแล้ว นะครับแล้วใครจะมายุยงอะไรเนี่ยให้ทนายฟังสมัยก่อนฟังเรื่อยครับ คนที่หวังดีกับทนายที่อยู่ใน ตอนนั้นกกอกนะครับเยอะแยะไปซึ่งเขาก็มาเล่าทนายก็ฟังแล้วก็ไม่ใส่ใจเพราะว่าถือว่ามันเป็นการยุยงกัน นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ไปดูนะครับไปดูข้างหน้าในเขาเรียกอะไรหน้าปกของ YouTube วันนี้นะทนายก็ มันชัดเจนนะครับว่ามีการโอนเงินเข้าธนาคารกรุงไทย เป็นบัญชีของนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล500 เหรียญเมื่อวันที่7 เดือน 6 หรือ 6 เดือน 7 2022เนี่ยนะครับเงินอันนั้นก็คือเงินที่ตอนนั้นเนี่ยทนายเนี่ยคุยกับป้าต้อยเพื่อเอาเงินตรงนี้ ไป จ้างนางลำกกอกกับกกตูม ลองถามดูสิครับแล้วมีการถ่ายทอดด้วย นะครับแล้วก็ไปช่วยคนที่กกตูมที่ป่วยแล้วก็ไปช่วยการศึกษาของเด็กบางส่วนที่เงิน10,000 กว่าบาทเนี่ย นิดเดียวครับนิดเดียวมันไม่ได้เยอะ จริงๆมีการโอนมา2 ครั้งไม่ได้ครั้งเดียวด้วยนะแต่ป้าต้อยแกหาสลิปได้เจอใบเดียวก็โอนมานะครับโอเคครับขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดระหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยครับสวัสดีครับ